เกียรตินะครับทั้งนะครับ4ท่านที่ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินครับผมขออนุญาตประกาศผลรางวัลนะครับฝ่ายหญิงกันก่อนนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเริ่มต้นจากรางวัลยอดเยี่ยมนะคะ
ผมมีทั้งหมด5รางวัลครับผมนะครับกับรางวัลยอดเยี่ยมครับ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะอาจารย์อภิชาติจุมพลนะคะที่จะให้เกียรติมาเป็นผู้มอบรางวัลเชิญค่ะ
นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับตัวแทนคณะผู้บริหารวีสแควร์นครสวรรค์ครับท่านอาจารย์อภิชาติชุมพลนะครับที่จะให้เกียรติมอบรางวัลยอดเยี่ยม5รางวัลกันก่อนครับรางวัลยอดเยี่ยมฝ่ายหญิงรางวัลแรก หมายเลขที่1ครับผม
คุณนันชนะจารุเลิศค่ะ แสดงความยินดีด้วย
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมนะครับ
มอบเลยค่ะ
ขอเชิญท่านอาจารย์ภาสกรลักกัดครับผมนะครับ
รางวัลชนะเลิศนะคะกับ
รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากศูนย์การค้าวีสแควร์นครสวรรค์ครับผม
ค่ะก็ได้เงินค่ารถกลับบ้านแล้ว
นะครับแล้วก็รางวัลรองชนะอันดับหนึ่งครับขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข4ครับผม นะครับนางสาวชนันทิดาจันหวาครับได้รับเงินรางวัล 4,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับเฉลิมชัยไก่ทุกข์ครับผมนะครับให้เกียรติมอบ
ค่ะเชิญค่ะ
ถ้วยรางวัลและก็เงินรางวัลจากศูนย์การค้าวีสแควร์นครสวรรค์ครับ
แสดงความยินดีด้วยและนี่เป็นผู้เข้าประกวดฝ่ายหญิงนะคะ ก็แสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลนะคะในวันนี้ด้วย
นะครับเดี๋ยวแอดมินครับเราถ่ายภาพหญิงก่อนไหมครับโอเคครับขออนุญาตถ่ายภาพหญิงก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพรวม
โอเคขออนุญาตถ่ายภาพรวมก่อน อันดับ 2 ด้านนี้ค่ะอันดับ1ตรงกลางเลยโอเคอันดับ3นะคะโอเคขนาบข้างแล้วก็รองอันดับ3ขนาบข้างทั้งสองฝั่งค่ะ
โอเค ขอเรียนเชิญคณะกรรมการด้วยนะครับทั้ง 4ท่านให้เกียรติบนเวทีนะครับ
ฝั่งละข้างโอเคมาด้านนี้ลูก สำหรับรางวัลยอดเยี่ยมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตด้านหน้าทุกท่านเลยค่ะ
นะครับทีมงานช่วยจัดนิดนึงครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ
ด้านหน้า เด็กๆเดี๋ยวหลบนิดนึงลูกหลบให้แม่เข้าไปนิดนึงลูก โอเค คุณแม่นั่งย่อไหวไหมคะคุณแม่คะ ด้านหน้านั่งย่อไหวไหมคะขออนุญาตนั่งย่อลงนิดนึงโอเค
โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้เข้าประกวดฝ่ายหญิงนะครับที่รับรางวัลครับ และที่ผ่านเข้ามาสู่ในรอบ ชิงชนะเลิศในวันนี้นะฮะ
ค่ะยินดีกับทุกๆรางวัลด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
นะครับเดี๋ยวฝ่ายหญิงยังอยู่กับเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวอยู่กับเราก่อนนะครับ โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตลงด้านล่างก่อนนะคะสำหรับ
นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่งนะครับไปไหนนะครับอยู่ข้างเวทีก่อนเดี๋ยวถ่ายภาพรวมในช่วงท้ายครับผม
ค่ะ
โอเคครับในช่วงนี้ครับขออนุญาตประกาศผลรางวัลครับผมกับการประกวดร้องเพลงมหกรรมรวมพลคนรักลูกทุ่งปีที่ 22 ฝ่ายชาย
เชิญอาจารย์เปรมค่ะด้านบนเลยค่ะ
นะครับจะให้เกียรติมอบนะครับรางวัลยอดเยี่ยมครับ5รางวัลด้วยกัน นะครับ ขออนุญาตประกาศผลครับกับการ ประกวดร้องเพลงฝ่ายชายรางวัลยอดเยี่ยมครับนะฮะ หมายเลขแรกได้แก่
แสดงความยินดีด้วยค่ะ โอ้ย ไหว้สวยตลอดเลยกรรมการรับไหว้ได้ไม่ทันนะคะ
นี่คือ โอเค นะครับสวยสดงดงามกันเลยทีเดียว
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์กำพลจุ้ยเรืองด้วยนะคะ
นะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์เฉลิมชัยไกรทุกข์ครับนะครับให้เกียรติขึ้นสู่นะครับบนเวทีเพื่อมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับผม
ขอบคุณค่ะเรียนเชิญนะคะ อาจารย์เฉลิมชัย ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2รับเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากวีสแควร์นครสวรรค์ ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข3ครับผม
คุณทศพลพาพิมพ์ค่ะจากอุตรดิตถ์
ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ครับผมนะครับขอบคุณครับ รับถ้วยรางวัลพร้อมนะครับเงินรางวัลครับจากวีสแควร์นครสวรรค์ครับ
ค่ะแสดงความยินดีค่ะและเช่นเดียวกัน
นะครับขอบคุณท่านอาจารย์เฉลิมชัยไกรทุกข์ด้วยนะครับ
ยังอยู่กับเรา
ในช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญครับอีก2หมายเลขที่เหลือครับหมายเลขที่1และก็หมายเลขที่5ขึ้นสู่บนเวทีครับผม
และเรียนเชิญอาจารย์ภาสกรรักขัดด้านบนเวทีค่ะ เพื่อที่เราจะทำการประกาศผลรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ
จะโดนใจนะครับคุณพ่อคุณแม่โดนใจกองเชียร์มากน้อยขนาดไหนนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์ภาสกรรักกัดครับ ผมขออนุญาต ประกาศ รางวัลชนะเลิศฝ่ายชายประจำปีนี้ กับการประกวดร้องเพลงมหกรรมรวมพลคนรักลูกทุ่งปีที่ 22 รางวัลชนะเลิศ ฝ่ายชาย ได้แก่หมายเลข คุณแม่ไทยอีกแล้วหมายเลข
เลขอะไรคะ เลข
รางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข 5ครับผม
คุณนิยมหนูเล็กจากประจวบคีรีขั ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญเลยครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับผมรับเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลจากวีสแควร์นครสวรรค์ครับกับรางวัล
ค่ะ
ชนะเลิศประจำปีนี้ฝ่ายชาย
ใช่แล้ว เงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับนะฮะและก็ขอแสดงความยินดีกับรองชนะเลิศอันดับที่1ปรบมือให้กับหมายเลข1ครับผ
คุณทศพลพาพิมพ์ค่ะขออภัยคุณอำนาจนาคประคองนะคะ
ม นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1รับ 4,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับผมนะฮะ
คนจนเป็นไงกับไอ้หวังตายแน่
นี่ครับผมนะฮะ
นี่เลยค่ะแสดงความยินดีด้วย
หวังไม่ตายแล้ววันนี้นะฮะ
แสดงความยินดีค่ะกับผู้เข้าประกวดฝ่ายชาย
คุณแม่ทายถูก 2รางวัลเลยนะฮะ
ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตรางวัลชนะเลิศด้านหน้ารองด้าน
โอเค
เลิกแล้วค่ะ
เรียกเหมือนเรียกขึ้นมาแกง ขอบคุณนะ